มนุษย์เกิดขึ้นได้ไง มนุษย์เกิดขึ้นด้วยอวิชชานะคะ ความไม่รู้ การไม่รู้ในขันธ์ห้าจึงเกิดขันธ์ห้าครั้งถัดไป การไม่รู้ว่า ขณะนี้เวลานี้ขันธ์ห้าไม่ใช่เรายังไง จึงก่อเกิดขันธ์ห้าถัดไป การไม่รู้ในรูป การไม่รู้ว่ากายนี้ประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมยังไง จึงก่อธาตุสี่ดินน้ำไฟลมอีกครั้งหนึ่ง เราเกิดได้ทุกวันนี้เพราะอวิชชาล้วนๆค่ะ เพราะความไม่รู้ล้วนๆ ถ้าเรามีองค์ความรู้ เรามีวิชามากพออวิชชาจะถูกดับ ก็เหมือนการกำหนดอริยสัจสี่ทำไมพระพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร แก่นของพระพุทธหรือว่าพระพุทธศาสนาของเรานะสิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นพบคืออริยสัจสี่ ทำไมเราควรที่จะรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจสี่เพราะอริยสัจสี่เป็นหนทางเดียวที่ทำให้เราตัดอวิชชาได้แบบจริงๆนะคะก็คือดับดับการสร้างภพสร้างชาติเนี่ยเพราะการที่เรารู้ทุกข์ตามความเป็นจริงเนี่ยพอเรารู้ทุกข์ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยสมุทัยเก่าหรืออวิชชาเนี่ยถูกดับอวิชชาดับไป สมุทัยใหม่ไม่เกิดคือจะไม่ถูกการสอบก่อภพก่อชาติอีกมันจะไม่ก่อภพก่อชาติอีกแล้ว พอไม่ก่อภพก่อชาติอีกปุ๊บนิโรธแจ้งขึ้นใช่ไหมคะมรรคดำเนินขณะที่เรารู้ทุกข์เนี่ยแค่เรารู้ทุกข์นะ สมุทัยละหรือเองอัตโนมัติเลยรู้ทุกข์ก็ว่าที่ว่านี่คือรู้ขันธ์ห้าตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้พี่บอกว่าเราจะไม่อยากเกิดแล้วไม่ใช่อยู่ดีเราไม่อยากเกิดแล้วจะไม่เกิดนะคะ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับความอยากของเราเลยอยู่ที่เหตุปัจจัยว่าวันนี้เราสร้างองค์ความรู้มากเท่าไหร่เรารู้ตามความเป็นจริงมากเท่าไหร่ก็คือรู้ในอริยสัจสี่นี่แหละรู้ทุกข์ก็คือรู้ขันธ์ห้าตามความเป็นจริงละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้งเจริญมรรคที่ฟังกวางไม่ต้องเชื่อกวางนะคะ <laughs> ไม่ต้องเชื่อกวางเลยสักคำนะลองพิจารณาหรือว่าโน้มพิจารณาด้วยปัญญาของตัวเองนะเพราะทุกคนก็กวางเชื่อมั่นว่าทุกคนกำลังพัฒนาจิตวิญญาณตัวเองอยู่แล้วก็ไม่ใช่ธรรมดาแน่นอนนะคะที่จะมานั่งฟัง การสะท้อนธรรมะกันนะคะอืม